ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีไทยเรฟ Station สถานีเพื่อการปลดปล่อยประชาชาติไทย ต่อไปเชิญพบกับรายการเถียงแทนเจ้า สัมภาษณ์ลึกพระราชวงศ์ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ให้คำตอบทุกคำถามทุกข้อสงสัยอย่างรู้ลึก รู้จริง รู้ชัดมากที่สุดในประเทศ เถียงแทนเจ้า อุปถัมภ์รายการโดยบริษัทจักรีไม่จำกัดอำนาจ ผู้ผูกขาดประเทศไทย แต่เพียงเจ้าเดียว สวัสดีครับ สัปดาห์นี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการเถียงแทนเจ้านะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยรับหน้าที่ดำเนินรายการโดยผมดีเจติโต้นะครับ ซึ่งวันนี้นะฮะเราก็ได้รับพระราชทานสัมภาษณ์พิเศษ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ห้องผู้ป่วยซุปเปอร์ VIP นะฮะชั้นใต้ดินที่โรงพยาบาลศรีธัญญวยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็ได้รับอนุญาตแล้วนะฮะจาก จิตแพทย์ ประจำตัวนะฮะของป้าสมจิต วันนี้เราจะถือโอกาสนะครับ มาสัมภาษณ์ป้าสมจิต ถามข้อสงสัยทุกเรื่อง เพราะว่านานๆทีนี่นะครับ เราจะได้มีโอกาสรับพระราชทานสัมภาษณ์สักครั้งหนึ่งหลังจากที่ป้าสมจิตเนี่ยพระองค์ท่านทรงป่วย แล้วก็เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลนี่นะฮะเป็นเวลานานนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องทักทายป้าสมจิตของเราก่อนนะครับ สวัสดีครับป้าสมจิตครับ
สวัสดีดีเจตีโต้และประสบนิกร ที่จงรักภักดีทั้งหลายก่อนอื่นข้าพเจ้า ต้องขอขอบใจ ดีเจตีโต้เป็นอย่างมาก ที่สามารถสืบทราบได้ว่า ข้าพเจ้า ถูกกักขัง อยู่ที่ชั้นใต้ดิน โรงพยาบาลศรีธัญญวย ศรีธัญญวยนี่มันอยู่ข้างล่างศรีธัญญาที
อ๋อ
ต้องมาตามท่อระบาย
ครับ
แล้วก็จะพบเพราะฉะนั้นขอให้ ท่านที่ได้ยินเสียงนี้ กรุณาปิดความลับอย่าให้พวกไอ้บอดเอ้ยไม่ใช่ พระเจ้าหัวรู้เด็ดขาดว่า
ครับ
พวกท่านรู้แล้วว่าข้าพเจ้าอยู่ไหน
อืม
เพราะฉะนั้นในครั้งนี้ข้าพเจ้ายินดีตอบทุกๆคำถาม ไม่ว่าคำถามนั้นจะมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์
ครับ
มีสาระหรือไม่มีสาระ ข้าพเจ้าก็ยินดีจะตอบเพื่อสนองพระเดชพระคุณที่อุตส่าห์ ขุดรูมาถึงชั้นใต้ดินและสัมภาษณ์ข้าพเจ้าในครั้งนี้
ครับทีนี้ป้าสมจิตครับมีเรื่องอยากจะสอบถามนะคือพระองค์ท่านเองก็หายหน้าไปนานซะเหลือเกินไปอยู่ไหนมาทำไมอยู่ดีคืนดีเนี่ยมาหลบอยู่ชั้นใต้ดินได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทำไมต้อง สวมชุดที่มันค่อนข้างที่จะแปลกๆมัดแขน ลักษณะคล้ายๆเหมือนคนเสียสติฮะ
ข้าพเจ้าขอบอกว่าข้าพเจ้าไม่ได้เสียสติ พวกมันเสียสติ
ครับ
ข้าพเจ้าขอประกาศให้ชัดเจนอย่างเป็นทางการ ว่ากูไม่ได้บ้านะเว้ย
เออ
พวกมึงเลยบ้า
ครับ
มันกลัวป้ามาเปิดโปงพวกมัน มันบอกว่า อยู่แต่ไม่รู้เนี่ยดีแล้วอยู่ชั้นใต้ดินปิดล็อกเลย อยู่ในตู้เซฟตู้คอนเทนเนอร์เลยนะ
ครับ
เพราะว่าป้าออกมาเนี่ยทำให้เสื่อมเสียพระเกียรติ
อืม
ราชวงศ์กำลังล่อแร่ล่อแร่ไม่รู้ว่าจะจริงเมื่อไหร่เนี่ยนะ
ครับ
ยังโผล่ออกมาอีก และสิ่งที่ออกมาเนี่ยมันเตือนข้าพเจ้าบอกว่า อย่าพูดมากนะมันจะเข้าข่าย112
อืม
ข้าพเจ้าบอกว่า มึงจะมาทำอะไรกับกู112กูเป็นชินีนะเว้ย
ครับ
มันบอกชินีมีในหลวงก็ติด112เหมือนกันนะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ได้ทั้งนั้นเลย
ครับ
อย่ามาอ้างเลย
แต่คือป้าสมจิตนะฮะที่พระองค์ท่านบอกว่าตัวเองไม่ได้บ้าแต่ว่าอยู่ที่โรงพยาบาลศรีธัญญวยเนี่ยมันเป็นโรงพยาบาลที่เขาใช้รักษาคนที่เสียสติสติไม่สมประกอบนะฮะ
ข้าพเจ้าเนี่ยไม่ได้เสียสติ เพียงแต่มันหาว่าข้าพเจ้าเนี่ย พูดสิ่งที่ไม่ควรพูด คือไปพูดความจริง มันบอกว่า เรามีขนบธรรมเนียมประเพณี ข้อที่หนึ่งคือ ห้ามพูดความจริง
ครับ
ข้อที่สอง ในกรณีจำเป็น ให้เป็นดูข้อที่หนึ่ง
โอ้โหก็คือยังไงยังไงก็ห้ามพูดความจริงว่างั้นเถอะ
ห้ามเด็ดขาดผู้ใดพูดความจริงถือว่าผู้นั้น
ครับ
บ่อนทำลายความมั่นคงของพระราชวงศ์
อ๋อครับ
เอาไว้ไม่ได้
ครับทีนี้ป้าสมจิตฮะประสบนิกรชาวไทยเนี่ยเขาก็ต่างเป็นห่วงว่าเอ๊ะไม่เห็นพระพักตร์ของพระองค์เนี่ยออกมานานแล้วงานสำคัญก็ไม่ออกมานะฮะทีนี้มาอัปเดตอาการนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้ประชาชนคนไทยเนี่ยได้หายสงสัยคลายข้อกังวลนะครับอาการของป้าสมจิตตอนนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ข้าพเจ้ามีอาการปกติแข็งแรง
ครับ
แล้วที่สำคัญก็คือว่าข้าพเจ้าได้บรรลุแล้ว
เป็นพระอรหันต์นี้เหรอฮะ
สูงกว่านั้นนิดหน่อยก็คือข้าพเจ้าปลงตกแล้วว่า
สูงกว่านั้น
สิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันไม่เที่ยง ถึงแม้ว่า พระอยู่หัวจะรวยที่สุดในโลก แต่มันก็ไม่เคยเอาเงินให้ใครใช้เลย
ครับ
เพราะฉะนั้น สิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันไม่แน่นอนที่แน่นอนที่สุดคือมันขี้งก ยังไงมันก็ไม่ให้เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าทำใจได้แล้วว่า อย่าไปหวังอะไรจากมันเลย ไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นตอนนี้ข้าพเจ้า ต้องทำเพื่อตัวของข้าพเจ้าเอง
ครับ
เพราะข้าพเจ้าหมดโอกาสแล้ว มันหาว่าข้าพเจ้าเนี่ย เป็นภัยต่อพระราชวงศ์ ดังนั้น ข้าพเจ้าจึงขอทำบุญล้างบาป ถ้าเป็นไปได้จะขอบวชเป็นภิกษุณี
ครับ
จำศีลภาวนาอุทิศส่วนกุศล จะไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับไอ้ราชวงศ์จี
ครับ
ที่มีมนทิน เธอรู้ไหมว่า กษัตริย์วิพลเนี่ยมันเป็นพวกจันทาน
เอ๊ะเป็นพวกจันทานแล้วขึ้นมานั่งเป็นสัตว์ได้ยังไงฮะ
มันเป็นจันทานเพราะว่า มันเป็นการแต่งงานต่างวรรณะ พ่อมันเนี่ยเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน แต่แม่มันเป็นแค่ลูกกิ๊กขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ท่าช้าง เป็นเด็กกำพร้า
ครับ
เขาส่งไปเป็นนางบำเรอ แต่ปรากฏว่า พ่อมันเห็นผิดเป็นชอบ เห็นตรงจักเป็นดอกบัว แล้วก็ไปเอานางไม่มีสกุลชาติ มาเป็นเมีย
ครับ
ออกลูกมาเนี่ย ดังนั้นตามคัมภีร์ในศาสนาฮินดูแล้วถือว่า วิพลเป็นลูกจันทาน ขัดกฎมนเทียนบาน ของการที่6
คือพระองค์ท่านนิดหนึ่งฮะป้าสมจิตฮะคือไอ้เรื่องของวรรณะจันทานว่าแต่งงานกันข้ามวรรณะจะเป็นจันทานเนี่ยอันนั้นมันมีเฉพาะที่อินเดียเป็นระบบความเชื่อเป็นวรรณะแต่นี่มันประเทศไทยมันไม่เกี่ยวเนื่องกันนะฮะ
เธอไม่รู้หรือว่า ล้นเกล้า การที่6มหาชิราวุธ ได้ทรงตรากฎมนเทียนบาน 2467 เอาไว้ บอกว่ามันผู้ใดก็แล้วแต่ ที่มีแม่เป็นสามัญชน มันผู้นั้น จะไม่สามารถสืบทอดราชสมบัติได้
ครับ
ใช่ไหม
ครับใช่ฮะ
จักรพงศ์ภูวนาถแต่งงานกับชาวรัสเซียลูกออกมาที่จักรพงศ์ ก็ยังไม่ได้เป็น นะขนาดจะไปหย่าจะมาแต่งใหม่ก็ยังไม่ได้อีก ดังนั้นเนี่ย ในวงศาคณาญาติของเราทางผู้ใหญ่แล้วถือว่า วงอีโดนเนี่ยมันไม่รักดีมันผ่าเรา มันไปแต่งงานกับพวกชาติไพร่
ครับ
ถ้าเป็นสมัยโบราณในอินเดียอย่างที่เธอว่านะ เราจะต้องใช้นมงัวมาล้างเสนียดอะไร
โอ้
ไอ้ ภูมิพล ไปอยู่ตรงไหนต้องเอานมงัวมาล้างเสนียด
ครับ
เธอเคยได้ยินไหมเรื่องสมัยพุทธกาลก็เคยปรากฏ แต่งงานต่างวรรณะลูกเป็นเสนียด
ครับ เป็นเสนียดจันไร
อันนี้ยังโชคดีที่เราไม่ต้องเปลืองน้ำนมนะ
ครับ
อยู่ในประเทศไทยแต่ว่าที่สำคัญก็คือว่า มันจะครองแต่สมบัติไม่ได้
อืม
เพราะลูกมันเป็นเสนียด
ครับเอาล่ะป้าสมจิตฮะไหนๆองค์ท่านเนี่ยก็สำนึกผิดแล้วนะครับรู้จักผิดชอบชั่วดีแล้วก็ดีใจด้วยนะฮะที่องค์ท่านเนี่ยยังสามารถที่จะสำนึกผิดได้ทั้งถึงแม้ว่ามันจะล่วงเลยมานานแล้วนี่นะฮะก่อนอื่นนี่นะครับ ระหว่างที่ป้าสมจิตเนี่ยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเมื่อวันที่ 23 ธันวาคมที่ผ่านมาทางพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเขาออกมาแถลงผลงานที่ผ่านมาในรอบปีที่เขาปกครองบ้านเมืองมาปรากฏว่ามีประชาชนตั้ง 99.5% เนี่ยโอ้โหพึงพอใจในการทำงานมากในฐานะที่องค์ท่านเนี่ยทรง เป็นคนที่คอยบงการคอยสร้างเรื่องวุ่นวายจนมันเข้าสู่กาลียุคอย่างเงี้ยองค์ท่านรู้สึกยังไงกับรัฐบาลที่องค์ท่านมีส่วนในการผลักดันให้ออกมาฮะ
ที่จริงมันก็เป็นเรื่องดีที่ออกมา 99.5%
ครับ
แต่ฉันได้ยินว่าพระอยู่หัวเรียกสำนักงานสถิติแห่งชาติไปตำหนิ ท่านตำหนิบอกว่าทำอย่างนี้ได้อย่างไร
คือยังไงฮะ
ท่านไม่พอใจท่านบอกว่า ไม่รู้หรือว่าเกาหลีเหนือเนี่ยเขาสำรวจได้ถึง 100% ทำอย่างนี้เนี่ยเราจะน้อยหน้าเกาหลีเหนือ
โอ้ ครับ
สำนักงานสถิติแห่งชาติก็เลยบอกว่า ข้าพระพุทธองค์อุตส่าห์หน้าด้านออก 99.5 พระองค์ยังจะเอา 100% เหรอ
ครับ
พระถูก็บอกว่า มันจะไปยากอะไร พวกมึงนี่ตกภาษาไทยหรือเปล่า ก็ทำแบบสอบถามออกไปนะกขคง ข้อกพอใจมากที่สุด
ครับ
ข้อขอพอใจมาก ข้อคอพอใจปานกลาง ข้องอข้อสุดท้ายพอใจบ้าง
เอ้าทำไมมันถึงมีแต่พอใจพอใจทำไมไม่มีเห็นว่าพอใจไม่พอใจไม่น่าไว้วางใจอย่างนี้ฮะ
วงเล็บถ้ามีปัญหา ก็จะเชิญไปปรับทัศนคติ
อ๋อครับครับ
แล้วก็เท่านั้นเองพระองค์ทรงอัจฉริยะมากบอกว่า ครั้งหน้าครั้งหลังทำ questionnaire แบบสอบถามเนี่ยนะให้ทำแบบนี้ นะแล้วก็จะได้ 100% ไม่น้อยหน้าน้อยตาเกาหลีเหนือ
ครับ
อันเนี้ยโดนตำหนิมากว่าจะย้าย อธิบดีสำนักงานสถิติแห่งชาติหัวหน้ากองเนี่ยนะแต่สั่งย้ายแล้วเนี่ย
ครับ
ฐานทำงานบกพร่อง
อ๋อถือว่าเป็นความผิดอย่างมหันต์เลยคือทำผลสำรวจมาได้แค่ 99.5 เนี่ย
ขาดไปตั้ง 0.5% เนี่ยถือว่าใช้ไม่ได้เพราะ เราปกครองระบบสมเด็จที่ราชนะ
ครับ
สมบูรณ์แปลว่าอะไร สมบูรณาแปลว่า absolute แปลว่า
โอ
100% perfect
้ ครับ
ต้องไม่มีจุดด่างพร้อย
ครับ
เรียกว่าออกมาเนี่ยไม่ต้องใช้นีเวียไม่ต้องใช้พอแอนเตอร์เฟสเลยนะแต่ต้องสมบูรณ์แบบทุกประการ
ครับ
สั่งอะไรก็ต้องเป็นอย่างนั้น แต่ขาดตกบกพร่องแม้แต่สลึงดิงก็ไม่ได้
อื คือตอนนี้พระองค์ท่านฮะนอกจากที่เรื่องของพลเอกประยุทธ์แล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยพระองค์ทราบหรือเปล่าว่ากำลังเกิดความวุ่นวายขึ้นในแถบ ประเทศเพื่อนบ้านเรา
ตรงไหนเหรอตรงไหนมันวุ่นวาย
ต รงแถวชายแดนเมียนมาฮะคือประเทศเมียนมาเองตอนนี้เนี่ยเขาออกมาประท้วงกันใหญ่เลยเรื่องของผลการตัดสินของศาลให้มีการประหารชีวิตสองผู้ต้องหาชาวเมียนมากรณีสังหารนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษที่เกาะเต่าอะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าทางผู้ประท้วงจะมีการชูรูปฉายลักษณ์ของป้าสมจิตแล้วก็ลุงสมชายด้วยนะฮะเขาอาจจะยกย่องหรือเปล่าหรือยังไงฮะ
พม่าเนี่ยนะฉันก็ดูข่าวมันประท้วงกันมาก ฉันมีความเห็นอยู่สองอย่าง พม่าเนี่ยบางส่วนมันก็โง่มาก
ครับ
บางส่วนมันก็โง่ปานกลาง ไอ้ที่โง่มากเนี่ยนะ มันก็น่าจะรู้ว่าศาลไทยก็เป็นอย่างนี้นั่นแหละ
ครับ
คนอยู่ไกลเป็นกิโลไม่ได้ยุ่งเกี่ยวเลยนะเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยตัดสินอันนี้ยังดีนะตัดสินจำคุกปีหนึ่ง ทั้งชั้นต้นอุทธรณ์ใช่ไหม
ใช่ฮะ
พอฎีกาแล้วเอาประหารชีวิตเลย
อ๋อกรณีเผาศาลากลางที่อุบล
ดีว่าลดเหลือจำคุกตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวพม่าทั้งหลายอย่าเพิ่งตกใจ ยังไม่จบนะ
ครับ
ศาลฎีกาจะตัดสินประหารชีวิต10 ครั้งก็ได้
โอ้
ก็เข้าใจก่อนว่าไอ้ที่มึงชูรูปหลวงเนี่ยนะหลวงเนี่ยยิงรัชกาลที่แล้วนะ จะมาคนบริสุทธิ์มาประหารทั้ง3 คน
ครับ
อันนี้ประหารแค่2 คนขาดไปคนหนึ่งด้วยซ้ำก็สมัยนู้นยังไงในคิดในบุญในเฉลียวไง
ใครฮะ อ๋อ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 
ไม่รู้เรื่องเลยยังโดนประหารเลยนะ
ครับ
เฝ้าอยู่ดีๆนะไม่ได้ทำอะไรเลยนะยังโดนประหารเลยเพราะฉะนั้น เองต้องเข้าใจนะพม่าเนี่ยฉันอยากจะส่งหนังสือกรณีสวรรคตของคุณสุพจน์ ตาตระกูลนะ
ครับ
ไปให้พม่าอ่านจะได้รู้ว่าศาลไทยมันเป็นอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
โอ้เป็นมาตรฐานของศาลไทยเลยว่างั้นเถอะ
ก็มันเป็นอย่างนี้แหละคือว่าคนที่ไอ้ขอโทษนะคนทำผิดก็จะรอดคนไม่รู้เรื่อง
ครับ
ก็จะติดคุก ไม่เชื่อไปถามตัวใจใช่ด่านนะ
ครับ
มันอยู่ห่างไปแล้ว100 กิโล
ครับ
มันจะมองไม่กี่ไปยาวเป็นกิโล
โอ
หาว่าเผาสารกลาง
้ ครับ
แต่ฉันต้องขอชมคนพม่าอย่างหนึ่งนะ
เรื่องอะไรฮะ
ถึงมันจะโง่ก็ไม่โง่ถึงที่สุดนะ เรื่องที่มันชูรูปพระอยู่หัวเนี่ยแหละ เรียกร้องความเป็นธรรมเพราะมันรู้ว่าอยู่หัวสั่งได้ทุกศาลไง
โอ้โห
มันคงจะเห็นวันที่14 ธันวาคมเสด็จออกมานะ
ครับ
พอ15 ธันวาจาก1 ปีกลายเป็นตลอดชีวิตนะ
ครับ
ท่านทรงศักดิ์สิทธิ์มาก
ครับ
เพราะฉะนั้นคนพม่าเรียกร้องถูกแล้ว
โอ้
ถ้าจะเรียกร้องให้ดีนะฉันขอเชิญคนพม่านะ ไปที่โรงพยาบาลพระชั้น16นะ ถ้าไปไม่ถูกนะ ก็ไปนั่งเรือตรงท่าพระจันทร์ข้ามฟากนะเดี๋ยวนี้มันเก็บกี่บาทไม่รู้นะ
ครับ
ข้ามมานะ แล้วก็ไปหลอกว่าจะมาถวายพระพรนะ
โอ้
บอกว่าจะมาถวายพระพรแล้วก็ไปร้องเรียน
ครับ
ให้พระอยู่หัวเนี่ยสั่งศาล
อืม
สั่งได้เลยนะ
ครับ อันนี้อาจจะถือว่าเป็นการเอาคืนพม่าหรือเปล่าที่ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเคยมาเผากรุงศรีอยุธยาของเราใช่ไหมฮะ
สมัยก่อนเนี่ยนะ เรากับพม่าเป็นศัตรูกัน คือกษัตริย์เรากษัตริย์มันเนี่ย แข่งกันปล้นปล้นกันไปปล้นกันมามันปล้นเราพอเราเก่งเราก็ไปปล้นมันคืน
ครับ
แต่ปัจจุบันนี้พม่ากับเราเป็นศัตรูกันอีกแล้ว
เป็นอีกแล้ว
เป็นอีกแล้วเธอไม่ได้ข่าวองซานซูจี
ครับ
องซานซูจีชนะเลือกตั้งไง
ถูกครับเพราะพม่าเขาจัดให้มีการเลือกตั้งไปเมื่อเร็วๆนี้ฮะ
นั่นแหละเป็นศัตรูกับเราเลยเพราะเราไม่ต้องการให้มีการเลือกตั้ง ทั้งในประเทศไทยและประเทศใกล้เคียงนะต้องไม่มีเลือกตั้ง
อ๋อ ทำไมฮะ
เพราะองซานซูจีเนี่ยมันเป็นหัวฝรั่ง
ครับ
มันมีสามีเป็นฝรั่งไง มันที่จริงฉันก็เคยเตือนไปแล้วพระเจ้าอยู่หัวเคยเตือนทางรัฐบาลทหารพม่าว่า อย่าให้องซานซูจีลงสมัครเด็ดขาด
อืม
ไอ้รัฐบาลทหารพม่ามันก็โง่อวดฉลาดเพราะว่าไม่เป็นไรหรอก เราเขียนไว้แล้วว่าไม่มาเป็นประธานาธิบดี
ครับ
ปรากฏว่าองซานซูจีชนะมันไม่เป็นประธานาธิบดีมันจะเป็นพ่อประธานาธิบดี
โอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเราจึงได้บทเรียนจากพม่าว่า องซานซูจีถูกขัง26 ปีไม่ยังชนะเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นยิ่งลักษณ์จะต้องขังอย่างน้อย27 ปี
น้อยไปหรือเปล่าฮะ
ต้องมากกว่าองซานซูจีอย่างน้อยปีหนึ่ง
เออ
เพราะว่ามันไม่ไหวหรอกนะคือประชาชนเนี่ย เลี้ยงไม่เชื่องไอ้พวกชาติไทยเนี่ยเลี้ยงไม่เชื่องหรอก
เอา
อุตส่าห์จับไปขังกี่ปีกี่ปีมันยังเลือกอีก
ครับ
ยุบพรรคไม่รู้กี่ครั้งแล้วยุบไปยุบมา มันก็ยังเลือกอีกนะเพราะฉะนั้น
ครับ
เราก็ถือว่าในการยึดอำนาจ เราจะไม่เสียของเด็ดขาด ยังไงพวกมันต้องไม่มีทางชนะ
ครับ
ถ้ามันชนะ เราก็ยึดอำนาจอีกรอบหนึ่งเท่านั้น้เองไม่ยาก
โอ เรื่องนี้วางแผนกันไว้นานหรือยังฮะ
เราไม่ต้องวางแผนอะไรมากหรอกตอนนี้นะ เราบรรจุไว้ในรัฐธรรมนูญแล้ว
ครับ
ข้อที่หนึ่งนะเรามี รัฐธรรมนูญกำหนดว่ารัฐบาลต้องยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง คือเศรษฐกิจพอเพียงก็ต้องทำให้ประชาชนจนอย่างเดียว
ก็ใช่ฮะ
ถ้ามันรวมขัดหลักใช่ไหม
ครับ
คนเราเนี่ยมันจะพอเพียงต่อเมื่อมันไม่มีเงิน ถ้าเธอไม่มีเงินเธอคิดจะไปซื้อรถเก๋งรถเบนซ์ไหม
โอ้ก็คงไม่มีปัญญาแหละครับว่าไอ้พวกนี้เขาใช้เงินซื้อฮะ
ถ้าเธอไม่มีเงินเนี่ย ไม่มีจะกินคิดจะไปดูหนังไม่ Star Wars มันเข้าคิดจะไปดูไหม
ก็คงจะไม่ฮะ
ก็ไม่ดูใช่ไหม
ครับ
คือถ้าไม่มีเงินก็พอเพียงเองถ้าไม่มีเงินแล้วไปกินเหล้ากินหรูเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นการทำให้เศรษฐกิจพอเพียงสำคัญที่สุดนะปัญหาสำคัญคือต้องทำให้ประชาชนมันไม่มีเงิน
อ๋อ ครับ
อันนี้ตอนนี้รัฐบาลคสช.กำลังทำ แล้วเราก็บรรจุไว้เลยว่านะ เราจะมีการคณะกรรมการรักษาวินัยการเงินการคลัง ห้ามลงทุนทุกอย่างนะ
ครับ
ยกเว้นซื้ออาวุธ
โอ้
ซื้ออาวุธชื่อดำน้ำเนี่ยได้
แล้วมันสำคัญตรงไหนอาวุธไอ้พวกเรือดำน้ำมันสำคัญกว่าไอ้บัตรทอง30 บาทรักษาทุกโรคไงที่กำลังจะมีการยกเลิกกันอยู่เนี่ยฮะ
จะเอาไว้คอยยึดอำนาจพวกทักษิณไง
โอ้ความสำคัญอ๋อ
เธอไม่เข้าใจอ่ะถ้าไม่มีปืนที่ยึดอำนาจยังไง
ครับ
ไอ้บัตรทองบัตรทองเหมือนกัน ให้ไม่ได้เด็ดขาด มันไม่รู้จักพอเพียงอ่ะเป็นคนจนต้องรู้จักรักษาตัว
ครับ
อย่าทำมาเสือกป่วยป่วยรู้ว่าจนแล้วยังป่วยอีก
เอ
กินตัวได้บ้างจนแล้วอย่าป่วยสิเว้ย
อที่ป้าสมจิตพูดมาอย่างเงี้ยผมมีความรู้สึกว่าไอ้เงินที่เอาไปช่วยเหลืออุดหนุนกองทุน30 บาทรักษาทุกโรคมันอาจจะน้อยกว่าไอ้เงินที่เอาไปรักษาป้าสมจิตแล้วก็ลุงสมชายที่กำลังป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลอีกนะฮะ
มันไม่ได้หรอกต้องเข้าใจอย่างนึงนะ คนจนอ่ะมันไม่ใช่เพิ่งมาจน
ครับ
จนตั้งแต่โคตรพ่อโคตรแม่แล้วจนตั้งแต่รัชกาลที่4ที่5แล้วจนมาตลอด
อ
สืบไปืสืบมาถ้าเป็นคนไทยแท้ๆโคตรพ่อโคตรแม่ก็เป็นไพร่เป็นทาสใช่ไหม
ม ครับ
หรือมันก็เป็นจิ๊กเป็นจีนเป็นมอญอะไรก็ไม่รู้นะเข้ามาทำมาหากินเป็นจัดตัง ใช่ไหม
ครับ
มาไอ้รถสมัยโบราณนะ รถที่ใช้คนวิ่งอ่ะรถจิ๊กอ่ะ เราเรียกรถจิ๊กกันนะ
ครับ รถลากรถลาก
รถลากเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคนจนมันจนมานานแล้วมันจนจนเคยชิน
ครับ
อย่าไปสร้างความหวังให้มันเกิดกิเลสตัณหามันผิดหลัก
แต่ที่ทราบมานี่นะฮะโคตรเหง้าของพระสวามีพระองค์ท่านคือลุงสมชายเนี่ยก็ไม่ใช่จะว่ารวยล้นฟ้ามาจากไหนแล้วตอนนี้ทำไมถึงได้รวยเอาเลยเอาฮะ
รวยไว้เพราะว่าพระองค์เนี่ยทรงมีบุญญาบารมีมาก
ครับ
ใครเห็นใครก็อยากมาเกี่ยวมาดอง
อ
ใครเห็นก็อืยากเข้าหา
ม
อย่าว่าแต่พระอยู่หัวเลยนะดูแม้แต่หัวหน้าขี้ข้าพระอยู่หัวพลเอกเปรมอ่ะ
ครับ
เห็นไหมนายกทุกคนต้องไปหาพลเอกเปรมพลเอกเปรมไม่มีตำแหน่งเหี้ยอะไรเลยนะเขาก็ยังต้องไปหาใช่ไหม
ครับ ครับ
ไปรดน้ำดำหัว ขนาดยิ่งลักษณ์นะยังต้องแต่งชุดราตรีสโมสรมาเชิญพลเอกเปรมไปฟังคอนเสิร์ตใช่ไหม
อ๋อใช่ฮะ
เพราะอะไรก็เพราะเขารู้ว่าพลเอกเปรมเนี่ยเป็นตัวแทนพระอยู่หัว
อ๋อ
แล้วเธอสังเกตข่าว2 ทุ่มไหม
ครับ
เอาเงินไปให้ บางคนรวยหน่อยก็100 200 ล้าน บางคนประเภทลงล่ำโรงเรียนสมาคมแม่บ้านนะ สมาคมคนพิการคนอะไรตัวไม่อะไรนะ ไปจัดงานได้เงินมา 30,000 50,000 แสนครึ่งแสนยังต้องมาถวายเลย
ครับ
ทำไมล่ะ
ใช่สิฮะทำไมฮะ
เพราะอะไรเพราะเขารู้ว่านะ ถ้าหากว่าเราพึ่งแล้วมันก็จะรอด เธอรู้ไหมสำล้อเมืองไทยทำไมมันยังไม่เลิกสำล้อ
อืม ก็ไม่รู้อะฮะ
สมัยสฤษดิ์มีสำล้อถีบสฤษดิ์สั่งเลิกหมดเลยนะ
ครับ
เมืองไทยไม่มีสำล้อนะศิลปินตอนนี้ไอ้รถอะไรแท็กซี่ตกแต่งรถจะไม่มีแล้วเมืองไทยมีสามล้อเพราะสามล้อเมืองไทยเนี่ย วันที่5 ธันวาจะต้องติดธงใช่ไหม
ครับ
ธงในหลวงราชินีใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
วันที่ 5 ธันวาต้องไปบริจาคโลหิตเสียกุศล
อ
ใช่ไหมื
ม
เอาใจพระอยู่หัวนะ แล้วก็จะรอด
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้บรรดาพวกพม่าที่จะโดนประหารเนี่ยนะ ไปถวายพระอยู่หัวเรื่อยๆนะไปร้องเรียนพระหัวไม่ไปร้องเรียนที่ไหนหรอกนะ
ครับ
มันช่วยมึงไม่ได้
ครับ
มีเจ้าหลวงที่จะช่วยมึงได้
ฮะ
ก็เป็นไปได้แล้วก็สนับสนุนมาถวายพระพรแล้วก็จะรอด
ครับเอาละครับป้าสมจิตฮะช่วงนี้เนี่ยเราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับก็ได้อัปเดตพระอาการประชวรไปแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านี่นะฮะ ไหนๆก็ป้าสมจิตเองก็บอกแล้วว่าสำนึกผิดแล้วนะครับก็เลยมีเรื่องที่มันยังค้างคาใจคนไทยอยู่นะฮะอยากจะมาเรียนสอบถามกันในช่วงหน้าเนี่ยเกี่ยวกับกรณีของสวามีพระองค์ท่านเนี่ยก็คือลุงสมชายเนี่ยจริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าเป็นคนฆ่าการที่8ซึ่งเป็นพี่ชายแท้ๆนี่นะฮะเพื่อที่จะชิงบัลลังก์ขึ้นมาเป็นกษัตริย์นะครับแล้วก็เรื่องความสัมพันธ์แบบว่าชู้สาวที่เขานินทามาเรื่องขององค์ท่านนะครับว่าจริงหรือเปล่าที่มีการคบชู้สู่ชายนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเราจะกลับมาไขข้อสงสัยตรงนี้กันช่วงนี้พักกันสักครู่ฮะเถียงแทนเจ้า
สนับสนุนโดย บริษัทปูนซีเมนต์ปูนดีของไทย รายได้เป็นของลุงสมชายคนเดียว ธนาคารพาณิชย์ที่ 6 เป็นคนคิด ธุรกิจของสัตว์ไทย
Let us sing the song we want to be happy today.
สนับสนุนโดยสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ มั่งคั่ง มั่นคง แต่ประชาชนต้องพอเพียง สยามปาร์คสวนน้ำที่ใหญ่ที่สุดของสัตว์ไทย ไปไกลถึงสเปน